โอเคครับ
ได้จิตอาสาครบ
เดี๋ยว
จบเลย สรุปกิจกรรม
วิดีโอนะครับวิดีโอครับ เดี๋ยวครับ <laughs> อ่า นี่ครับพ่อครัวพ่อครัวพ่อครัว
เหรอครับครอบครัวหัวไม้
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครแต่ว่าหล่อครับ เนี่ยครับอร่อยไหมครับ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
สุดยอดนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ ปาริตาอร่อยป่ะครับ <laughs> นะครับวันนี้เด็ก นักเรียนชั้นม หกทับเจ็ดนะครับมาทำจิตอาสานะครับทำ table shield นะครับเป็นไงบอสเหนื่อยเปล่าไม่น่าจะเหนื่อยนะดูเปียกทั้งตัวแล้วนะ
ไม่น่าจะเหนื่อย
อ่าเปียกทั้งตัวแล้ว ที่กำลังทำอยู่เนี้ยไปทำอะไรหรอ จะไปทำอะไรรู้เปล่าที่ทำไหมน่ะ
ไปกั้น
กั้นใคร
กั้นนักเรียน
กั้นนักเรียนกั้นนักเรียนไม่ให้มาโรงเรียนเหรอ
กั้นประตูไว้ไม่ให้เด็กเข้ามา
โอเค เป็นไงครับสามหนุ่ม
โอ้สุดยอดเลยคุณยอด
เอ่อคือ คืออย่าเข้าใจว่ามันจะเสร็จง่ายนะครับคุณทำไปแล้วก็ <laughs> อย่าไปดูบ่อย
อีกเยอะครับ
<laughs> อย่าไปดูบ่อยข้างหลังอ่ะ สองพันชิ้นนะครับทั้งหมด สองพัน ชิ้น
สองพันชิ้นครับ
ครับ
เราทำเสร็จ
เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนะแต่ตอนนี้คล่องแล้วใช่ไหม อ่าโอเค เออ เป็นไงครับตอนนี้เหนื่อยยัง
หิวข้าวครับอาจารย์
หิวข้าวเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้กินเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้กินเดี๋ยวโรงเรียนมีข้าวเลี้ยงวันนี้
หมดหม้อนะครู
ฮะ
หมดหม้อนะ
หมดท่อ
หมดหม้อนะ
โอ้จะกินอะไรขนาดนั้นลูกคนเราอย่างมากก็กินได้แค่จานสองจาน
หมดหม้อ
เป็นไงครับคุณเอกราชวันนี้
เล่นอยู่ครับ
เล่นอยู่ อ่าเป็นไงครับทำจิตอาสาวันนี้เพื่อโรงเรียนบางประกอบเพื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรา
สนุกดีครับ
สนุกดีนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
นี่คือทำอันเดียวนี่คือแบบว่า <laughs> ตกลง
ช่วยกันค่ะช่วยกัน
งานคุณภาพนะครับคือหนึ่งตัวทำไปทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วนี่คือ นี่คือ <laughs> นี่ กำลังจะถามว่านี่คือเพื่อนไม่ครบหรือว่าอะไรนั่งอยู่คนเดียว
ไม่ไปปรับพัดลมมันร้อนมาก
โอ้แล้วนี่คืออะไร
เนี่ยหนูไปกินน้ำมาค่ะ
ไปกินน้ำมาเหรอคะ
น้ำมะตูมอร่อยมาก
อร่อยมากนะฝีมือครูมัดลูกฝีมือครูมัดอ่า เหนื่อยยังลูก
ไม่เหนื่อยเพราะนั่งอยู่
ไม่เหนื่อยเพราะนั่งอยู่ อ่า หิวแล้วนะ
กลัวหิวแล้วนะ
นี่คือ ไม่ได้โม้ใช่ไหมหรือว่าอะไร
ไม่ได้มหาลัยอยู่ควรไม่มหาลัยค่ะ
อ่ะ ก็งั้นขอ อนุโมทนานะครับ การทำจิตกุศลจิตอาสาในครั้งนี้นะครับ ขอให้หกทับเจ็ดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มีมหาลัยมีมหาลัย
ติดมหาลัยในรอบแรกนะครับ คือ อยากได้คณะอะไรสถาบันไหนนะครับ ขอให้ติดในรอบแรกทุกคนเลยนะครับ
ผู้ไปยืนถอด
ครูรู้ป่ะห้องเราวิศวะไปไม่ใช่วิศวะไปแล้วครึ่งนึง
คือ ไม่ไม่ไม่แปลกใจเพราะรุ่นพี่เราก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ <laughs> เออ คือเป็นห้องวิศวะแฝง
ปีปีที่แล้วคนติดก่อนไอ้นี่เยอะก็ครูก่อนสอบค่ะ เยอะรอบสาม
ๆยี่สิบ ยี่สิบได้อยู่นะประมาณ ยี่สิบเอ็ดคนได้อยู่นะ หมายถึงว่ารอบหนึ่งรอบสอง รอบหนึ่งรอบสอง ถ้าจำไม่ผิดสิบแปดพอรอบสามก็เกินครึ่งไปแล้ว
นี่ระบบ
มันเปลี่ยนระบบมันเปลี่ยนระบบด้วยแล้วขนาดรุ่นพี่บางคนเขายังมาพูดเขายังพูดแล้วแบบว่าสงสารน้องรุ่นหกเพราะว่าแบบจะถามรุ่นพี่ก็ถามได้ไม่มาก
อ่า ครู ครูว่าสงสารตัวเองก่อน
ไม่ก็หมายถึงว่าพี่เขาสงสารพวกหนู
ครูเราวิชาเรียนเหมือนเดิมไหมครูเปิดเทอมมา
เปิดเทอมวิชาเรียนมาเท่าเดิม
คือถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้ว
กี่โมงถึงกี่โมงอ่ะลดไปหน่อย
ศิลปะ
คือมันก็จะเป็นพวกวิชาที่เป็นกิจกรรมต่างๆ มันก็จะไปอยู่ภาคบ่ายหมด
เรียนกี่โมง
มันไม่ควรมี
คือภาคบ่ายหมดก็อาจจะ เป็นการเรียนทางฝากงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรียนจริงจังก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ภาคเช้า
ครูสามารถกี่โมงถึงกี่โมง
ก็ตาทานเรียนปกติเลยอ่าแต่ว่า ไม่ได้
เอ้าหนูก็อยากมาเรียนทุกวัน
คือ คนที่จะมาเรียนทุกวันคือคนที่
ครูดีอัดก่อน หลักฐานเลยเนี่ย
จะบ่นอะไรก็บ่นมา
เป็นหลักฐานเลยเนี่ย
ค่าเทอมลดไหมครู
ค่าเทอมค่าเทอม ค่าเทอมก็แพง